ผมเกริ่นไปตอนต้นรายการนี้มันแรงไปไหมครับว่าพรุ่งนี้คงจะเป็นทางตันของคุณพิธาแล้วครับ
ต้องบอกว่าพรุ่งนี้เนี่ยจริงๆมันจะเกิดหลายสิ่งหลายอย่างขึ้นมากกว่าที่ประชาชนทั่วไปกำลังนึกถึงนะคะ หลายท่านเนี่ยจะทราบว่ามันจะมีการโหวตนายกรัฐมนตรีครั้งที่สอง แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมันจะมีความเรียกว่าอะไรดี ความชิงรักหักสวาทเกิดขึ้นเยอะมากในวันพรุ่งนี้นะคะ
ครับ
แน่นอนอย่างแรกก็คือการโหวตนายกรัฐมนตรี แต่มันไม่ใช่การโหวตนายกที่จะเกิดขึ้นอย่างเรียบง่ายแน่ๆนะคะ วันนี้ถ้าติดตามการประชุมวิปสามฝ่ายเนี่ยตั้งเขามาตั้งแต่ช่วงก่อนเที่ยงแล้วว่าผลการประชุมซึ่งคิดว่าน่าจะไม่มีอะไรเนี่ยนะคะ น่าจะเป็นแค่ตามธรรมเนียมว่าใครจะได้เวลาอภิปรายเท่าไหร่แบบไหนอย่างไร กลับกลายเป็นว่าไม่มีข้อสรุปคือผลสรุปของการประชุมสามฝ่ายวันนี้เรียกว่าไม่มีข้อสรุปนั่นก็คือไม่รู้ว่าตกลงเรื่องที่มีการโยนกันมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วว่าอาจจะมีการตีความข้อบังคับการประชุมสภาว่าไม่ให้มีการเสนอชื่อคุณพิธาซ้ำเพราะว่ามันถือเป็นการเสนอยติซ้ำเนี่ยจะเอากันแบบนี้จริงๆนะคะแล้วก็วันนี้ตกลงกันไม่ได้ว่าตกลงเรื่องนี้จะอย่างไรแล้วก็ล่าสุดของล่าสุดเนี่ยออกมาในทำนองว่าคงปล่อยให้มีการอภิปรายและโหวตหมายความว่าก่อนที่เราจะไปลุ้นผลการโหวตนายกรัฐมนตรีพิธาสองเนี่ยนะคะ
อืม อืม ครับ
ต้องลุ้นผลโหวตก่อนว่าจะได้เห็นการโหวตนายกรัฐมนตรีที่ชื่อพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นครั้งที่สองหรือไม่อันนี้ดอกแรกเนาะ
อืม
ก็จะเห็นแล้วว่ามันมีความพยายามทุกวิถีทางจริงๆที่จะไม่ให้ก้าวไกลเนี่ยได้มีโอกาสแม้แต่น้อยนิดที่จะจัดตั้งรัฐบาลให้ได้สำเร็จก็คือแม้แต่การโหวตครั้งที่สองก็อาจจะไม่ได้รับอนุญาตให้เกิดขึ้นสิ่งที่สองที่จะเกิดขึ้นแทบจะในเวลาเดียวกันเลยก็คือพรุ่งนี้เนี่ยศาลรัฐธรรมนูญจะมีการประชุมกันในเรื่องคดีหุ้นของคุณพิธาและมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะมีคำสั่งศาลมาให้มีการหยุดปฏิบัติหน้าที่ซึ่งซีนที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะคล้ายกับที่หลายๆคนยังจำได้จนถึงวันนี้ก็คือวันที่คุณธนาธรสั่งหยุดปฏิถูกสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่
อืม ครับ อืม ครับ
แล้วก็ต้องโค้งออกจากสภาไปเป็นสสที่ได้เข้าสภาเพียงแค่ไม่กี่นาทีแล้วก็ต้องลุกขึ้นจะพูดก็โดนประท้วงจนฟังไม่รู้เรื่องนะคะสุดท้ายได้เพียงแค่ลาท่านประธานในตอนนั้นแล้วก็เดินออกจากสภาไปนะคะก็กลายเป็นภาพประวัติศาสตร์ของการเมืองไทยหน้าหนึ่งไปนะคะไม่แน่ว่าวันพรุ่งนี้จะเกิดอะไรแบบนั้นขึ้นอีกหรือไม่เพราะว่าดิฉันขออนุญาตมองโลกในแง่ร้ายซึ่งจะเป็นแง่ที่มักจะเป็นจริงนะคะว่า
อืม อืม ครับ ครับ
ทุกพลังขุมพลังที่ฝ่ายอนุรักษ์นิยมมีเนี่ยคงถูกใช้ทั้งหมดเพื่อที่จะขัดขวางการให้รัฐบาลที่มาจากเสียงของประชาชนได้เข้าสู่การบริหารประเทศในครั้งนี้มันมันสอเขามาตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็วันพรุ่งนี้มันคงจะเป็นสมรภูมิที่เห็นทีเด็ดทีขาดกันมากพอสมควรสำหรับพรรคก้าวไกลนะที่เรายังไม่พูดถึงในกรณีพรรคเพื่อไทยแน่นอนอันนี้ยังเป็นยังเป็นบทบาทของพรรคก้าวไกลในฐานะพรรคอันดับหนึ่งที่พยายามจะจัดตั้งรัฐบาลอยู่
อืม ครับ อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามองภาพท่าทีของพรรคก้าวไกลย้อนกลับไปไม่ว่าจะเป็นการที่มีเสียงเรียกร้องว่าให้ลดเพดานเรื่อง หนึ่งหนึ่งสอง ให้แก้ไขกฎหมายบางมาตราเนี่ยไอ้นโยบายที่อันเนี้ยถอยๆไปบ้างเถอะ แล้วพรรคก้าวไกลไม่ถอยเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็น move ที่ถูกต้องแล้วใช่ไหมครับ เพราะว่าเท่าที่ฟังคุณช่อมาสุดท้ายดูเหมือนจะมีขบวนการสกัดขาไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่งอยู่ดี
คุณจอมพลเชื่อจริงๆใช่ไหมคะว่าถ้าเราถอนหนึ่งหนึ่งสองก้าวไกลเขาถอนหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยแล้วเขาจะได้เป็นรัฐบาล
เออ
ถามจริง
เออ
ถามจริง
ผมก็ขนลุกอยู่เหมือนกันนะ
คืออย่างนี้ อันนี้พูดในฐานะดิฉันพูด
มัน มันเหมือนเป็นยาวิเศษมากเลยนะครับคุณช่อ ขอแค่ถอนสลักนี้ไปทุกอย่างจะดอกไม้จะบาน
เอาคุณ คุณจอมพลเชื่ออย่างนั้นไหมคะว่าถ้าพรรคก้าวไกลพรุ่งนี้ลุกขึ้นมาพูดว่าผมยอมถอนเรื่องหนึ่งหนึ่งสองขอให้ท่านโหวตให้ผมเนี่ย คิดว่าคุณพิธาจะชนะไหมคะ
อืม
ดิฉันถามคุณจอมพล
โอ้ ตอบยากมากเลย ผมว่า ผมว่า ผมว่าถ้าไม่ตอบ
Yes หรือ No
แบบนั่นเกินไปนะ เดี๋ยวก็มีข้อกล่าวหาอื่นๆอยู่ดีครับ ถือหุ้นสื่อ ไอ ที วี เนี่ย ก็ ก็น่าจะเป็นข้อกล่าวหาที่หยิบยกขึ้นมาได้อยู่ดี ผมเคยคุยกับคุณหญิงสุดารัตน์คุณช่อว่าไอ้วันรัฐพิธีอ่ะ
คุณจอมพลจำจำ ค่ะ
คุณพิธาใส่เสื้อสีไม่ขาวอ่ะ สีเหลืองเกินไปอ่ะ เผลอๆข้อกล่าวหานั้นก็อาจจะโดนนะ <laughs>
คือเอ่อคุณจอมพลน่าจะจำได้สมัยอนาคตใหม่เนี่ยเรายังไม่ได้เสนอหนึ่งหนึ่งสองด้วยซ้ำนะคะยังไม่มีเรื่องหนึ่งหนึ่งสองด้วยซ้ำสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณธนาธรสิ่งที่เกิดขึ้นกับพรรคอนาคตใหม่สิ่งที่เกิดขึ้นกับกรรมการบริหารของพรรคอนาคตใหม่
ครับ อืม
ในวันนั้นยังไม่มีเรื่องหนึ่งหนึ่งสองผู้มีอำนาจก็ยังไม่ยอมให้พรรคอนาคตใหม่ ไปต่อได้ในสมการการเมืองของพวกเขานะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยดิฉันยืนยันว่าใครจะว่ายังไงก็แล้วแต่ดิฉันเห็นว่าพรรคก้าวไกลตัดสินใจถูกแล้ววันนี้คุณพิธาก็ให้สัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่งกับรอยเตอร์นะคะว่ายังไงก็คงไม่ถอยไม่ผิดคำพูดกับประชาชน
อืม ครับ
หนึ่งหนึ่งสองในวันนี้เนี่ยเป็นเพียงแค่ข้ออ้างในการจับผิดขั้วจัดตั้งรัฐบาล
อืม
ต่อให้ไม่มีเรื่องหนึ่งหนึ่งสองก็จะมีข้ออ้างอื่นแต่ณวันนี้ที่สถานการณ์บ้านเมืองสถาบันกษัตริย์ถูกนำมาชนกับประชาชนแบบวันนี้และเป็นข้ออ้างตลอดหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยว่ามีพรรคการเมืองพรรคหนึ่งไม่จงรักภักดี
ครับ
แล้วมันเป็นข้ออ้างที่ฟังดูเป็นคนดีที่สุด คือคุณมีเหตุผลร้อยแปดที่จะไม่เลือกพรรคก้าวไกลเป็นรัฐบาลเพราะว่าชีวิตคุณจะลำบากคุณจะโกงไม่ได้คอร์รัปชันยากมุ้งใหญ่บ้านใหญ่คุณถูกทำลายสัมปทานคุณผูกขาดคุณอาจจะถูกยกเลิกไม่มีร้อยแปดเหตุผลนะคุณอ้างแบบนั้นไม่ได้ค่ะเพราะมันฟังดูเป็นคนเลว
อืม อืม อืม
มันฟังดูเป็นโจร เพราะฉะนั้นทำไงให้มันดูเป็นคนดีก็เลยบอกว่ากูไม่เลือกพรรคมึงเพราะว่ามึงเป็นพวกไม่จงรักภักดีต่อสถาบันดิฉันบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยอันตรายมากเพราะว่าอะไรคะคือการนำเอาสถาบันมาชนกับพรรคการเมืองที่มีคนเลือกสิบสี่ล้านเสียง
อืม อืม
ลองคิดดูสิคะว่าการทำแบบนั้นเนี่ยใครได้แล้วใครเสียกันแน่
ครับ
ตกลงสถาบันกษัตริย์กำลังถูกทำให้เสื่อมเสียและแปดเปื้อนจากคนกลุ่มไหน
อืม
นะคะกลับมาที่คำถามของเรา
อืม
หนึ่งหนึ่งสองเป็นเพียงข้ออ้างในการจะพลิกขั้วในวันนี้ชนชั้นนำเนี่ยตัวสั่นทำอะไรไม่ถูกเพราะไม่ได้คิดว่าพรรคก้าวไกลจะชนะอันดับหนึ่ง สมการที่เขาคิดไว้ดีลที่เขาทำกันไว้มันล่มหมดเพราะว่าประชาชนเป็นผู้สร้าง
ครับ อืม
ความเป็นไปไม่ได้ให้กลายเป็นความเป็นไปได้ขึ้นมาที่ชนชั้นนำไม่เคยคิดเพราะพวกเขาดูถูกประชาชน ปรากฏประชาชนทำได้
ครับ
ชัยชนะในวันนี้ประชาชนทั้งประเทศก็เฝ้าดูว่ามันจะชนะไปได้ตลอดรอดฝั่งหรือไม่ณวันนี้ดิฉันก็กล้าพูดดิฉันมองโลกในแง่จริงในแง่ร้ายก็คือ
อืม
ประชาชนจะถูกตบหน้าอีกครั้งค่ะในประเทศนี้ จะถูกตบหน้าโดยชนชั้นนำที่บอกว่าถึงแม้ว่าพวกมึงจะชนะเลือกตั้งมากูก็ไม่ให้มึงเข้าสู่อำนาจเพราะว่าประเทศนี้เป็นของกูกูทำได้
อืม
และถามว่าเชื่อไหมว่าเขาจะทำได้ดิฉันเชื่อค่ะในวันนี้เขาจะทำได้แต่เขาไม่ทำได้ตลอดไปหรอกค่ะ
อืม ครับ
เขาไม่ทำได้ตลอดไปนะคะ
อืม
ประเทศไทยในวันนี้กับประเทศไทยห้าปีที่แล้วต่างกันอย่างสิ้นเชิงไม่อย่างนั้นผลการเลือกตั้งคงไม่ออกมาแบบนี้ในวันนี้เขาอาจจะยังตบหน้าประชาชนได้อีกสักครั้งอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่จะบอกว่าเสียงของประชาชนไม่มีความหมายในประเทศนี้
ครับ อืม
แต่เชื่อว่าในวันนี้ดิฉันก็ยืมคำพูดของคุณพิธาว่า ผลจะออกมาเป็นอย่างไรในวันพรุ่งนี้เนี่ย สังคมไทยมันไปข้างหน้าแล้วค่ะ
ครับ
สังคมไทยไปข้างหน้าแล้วและไม่มีอะไรหยุดยั้งเรื่องนี้ได้
ครับ คุณช่อครับกังวลไหมครับในแง่ที่ว่าเรากำลังพูดถึงในภาพใหญ่มันเหมือนเป็นการปะทะสังสรรค์กันระหว่างการเมืองเก่ากับการเมืองใหม่ไอ้ทีเนี้ยไอ้การเมืองเก่าแน่นอนฝ่ายที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งกับพรรคก้าวไกลเราเห็นภาพของการเมืองเก่าชัดแล้วก็ กระบวนการต่างๆชัดแต่ว่าการเมืองเก่ามันก็อยู่ในฝั่งที่รวมกับพรรคก้าวไกลในตอนนี้ด้วยนะครับมีความกังวลมากน้อยแค่ไหนครับว่าการเมืองเก่ามันจะถูกผสมโรงอยู่ในขั้วในฝ่ายเดียวกันจนทำให้สกัดขาพรรคก้าวไกล
ดิฉันไม่เคยคิดที่จะจับขั้วการเมืองเก่ากับการเมืองใหม่เลยนะคะสิ่งนี้เนี่ยพรรคก้าวไกลกับพรรคอนาคตใหม่ ไม่พูดนะคะแต่เป็นสิ่งที่นักวิเคราะห์ต่างๆเนี่ยพยายามจะพูดกันซึ่งเราพยายามบอกอยู่เสมอตั้งแต่สมัยอนาคตใหม่ว่าการลากขั้วความขัดแย้งทางการเมืองเนี่ยมันลากผิดมาโดยตลอดนะคะมันถูกทำให้เข้าใจผิดมาโดยตลอดว่าเป็นการต่อสู้ระหว่างประชาชนคนต่างสี
อืม อืม
เป็นการแบ่งในขั้ว เขาเรียกว่าอะไรคะ vertical เขาเรียกว่าอะไรแนวตั้ง
ครับ
นะคะแบ่งคนออกเป็นหลายๆสี พรรคอนาคตใหม่มาถึงพรรคก้าวไกลบอกเสมอว่าความขัดแย้งมันไม่ได้เป็นแนวตั้งแบบนี้มันตัดขวางก็คือระหว่างชนชั้นนำกับคนที่อยู่ข้างล่างทั้งหมด
อืม
ระหว่างผู้กดขี่กับผู้ถูกกดขี่นะคะเพราะฉะนั้นไอ้การแบ่งขั้วกันเป็นแบ่งขั้วความขัดแย้งเป็นการเมืองเก่ากับการเมืองใหม่ไม่ใช่ไม่เคยเป็นสิ่งที่เราปรารถนาและไม่เคยเป็นสิ่งที่เราพูดออกไปแต่เกิดจากการตีความแล้วก็เกิดจากการ พูดกันไปของนักวิเคราะห์ต่างๆซึ่งไม่ได้หมายความว่าท่านผิดนะคะแต่ว่าเป็นการมองโดย
ครับ
แว่นวิเคราะห์อีกแบบหนึ่งแต่ในวันนี้เรายืนยันว่า
อืม
ไม่มีประโยชน์ในการแบ่งเรื่องการเมืองเก่ากับการเมืองใหม่พูดกันให้ชัดๆไปเลยแล้วกันค่ะว่า
อืม
มันเป็นการปะทะกันระหว่างตัวแทนของประชาชนกับตัวแทนของชนชั้นนำอนุรักษ์นิยม
อืม
ไม่ต้องมาการเมืองเก่าการเมืองใหม่กับมิกระเมียนอะไรค่ะมันคือพรรคที่เป็นตัวแทนของประชาชน
อืม
กับพรรคและกลุ่มองคาพยพต่างๆที่มีอำนาจในทางการเมืองที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งที่เป็นตัวแทนของ กลุ่มทุนกลุ่มชนชั้นนำกลุ่มอีลิทอนุรักษ์นิยมที่ไม่ต้องการให้โครงสร้างของประเทศนี้เปลี่ยนแปลง
ครับ
นั่นคือการแบ่งขั้วความขัดแย้งทางการเมืองที่ถูกต้องในวันนี้
อืม ทีนี้ผม ผมขออนุญาตถามอย่างตรงไปตรงมากลับไปเลยครับ ถ้าในแง่อย่างนี้เนี่ย เราสามารถมองภาพในฝ่ายเดียวกันเนี่ยว่ามีการแทรกซึม ของการเมืองฝ่ายอนุรักษ์นิยมของการเมืองฝ่ายที่จะต้องการสกัดขาพรรคการเมืองของประชาชนมากแค่ไหนครับ ถ้าพูดตรงกว่านั้นก็คือตอนนี้คนกังวลว่าถ้าคนที่เชียร์พรรคก้าวไกลก็จะมองว่าเฮ้ยพรรคเพื่อไทยเอาไงแน่วะ เราสามารถไว้เนื้อเชื่อใจพรรคเพื่อไทยมากน้อยแค่ไหนในฐานะ คนที่อาจจะเชียร์พรรคก้าวไกลอยู่ครับ
การทำงานใหญ่เนี่ยนะคะการคิดว่าตัวเองจะทำคนเดียวแล้วสำเร็จเนี่ยเป็นความคิดของคนโง่
อืม
แน่นอนจะทำงานใหญ่จำเป็นต้องอาศัยความร่วมแรงร่วมใจจากคนทุกฝั่งทุกฝ่ายให้ได้มากที่สุดเพราะฉะนั้นการที่ต้องมานั่งพูดกันอย่างเราหวาดระแวงแล้วก็มานั่งถามกันว่าตกลงเชื่อใจเพื่อไทยได้แค่ไหนเพื่อไทยจะเชื่อใจก้าวไกลได้แค่ไหนดิฉันคิดว่าเป็นคำถามที่นำไม่นำไปสู่อะไรเลยนะคะ
อืม อืม
คำถามก็คือ ให้ตอบแบบจริงใจที่สุดกลับไปตอบเหมือนคำถามว่าเมื่อสักครู่นี้นะคะ คนที่จริงใจกับเรามากที่สุดและเราควรจะจริงใจด้วยมากที่สุดคือประชาชน เพราะประชาชนคือคนที่เลือกทุกพรรคการเมืองมาแน่นอนเราไม่ได้บอกว่าทุกคนต้องมาโหวตให้พิธาคนที่โหวตให้กับบางพรรคการเมืองแน่นอนว่าเขาจะไม่อยากให้พรรคของเขาที่เขาเลือกมาโหวตให้คุณพิธาถูกไหมอยู่ต่างขั้วกันต่างอะไรกันนั่นเป็นเรื่องเข้าใจได้นะคะ
อืม อืม ครับ
แต่การเป็นนักการเมืองเนี่ย ต้อง เชื่อใจ ไว้ใจและไม่หักหลังไม่ทรยศต่อประชาชน เสียงที่เลือกตัวเองมานะคะเราคิดว่าสิ่งนี้สำคัญที่สุดตราบใดที่พรรคการเมืองต่างๆยังเดินหน้าไปอยู่บนหลักการเดียวกันนี้เนี่ย การต่อสู้กับฝั่งที่เป็นฝั่งอีลิทอนุรักษ์นิยมที่พยายามทำลายพลังที่มาจากการเลือกตั้ง การกระทำของเขาจะไม่สำเร็จตราบใดที่กลุ่มที่เป็นตัวแทนของประชาชนพรรคที่เป็นตัวแทนของประชาชนและทำหน้าที่สมตามคำที่เรียกว่าผู้แทนราษฎร
อืม
ไม่ไปเป็นผู้แทนของอย่างอื่น
ครับ
เป็นผู้แทนราษฎร ถ้าจับมือกันแน่น
อืม
มันก็จะไปได้อาจจะไม่ยังไม่สำเร็จในวันนี้จะสำเร็จในวันหน้าตราบใดที่คุณไม่ทรยศต่อประชาชน
ครับ
นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ
อืม ครับ ทีนี้ผมขออนุญาตถาม คือแน่นอนนะครับ เราถามคุณช่อในฐานะที่คุณช่ออยู่คณะก้าวหน้า ไม่เกี่ยวอะไรกับพรรคก้าวไกล ไม่รู้อะไรพรรคก้าวไกลขนาดนั้น แต่ว่าอยากชวนคุยแบบมองไปข้างหน้าร่วมกันครับ วันนี้เริ่มมีสัญญาณบอกว่าถ้ามีการพลิกว่าพรรคเพื่อไทยจะเป็นแกนแทนพรรคก้าวไกลหลังจากนี้เนี่ย เนื้อหาใน เอ็ม โอ ยู บางส่วนอาจมีการเปลี่ยนแปลง มองในมุมคุณช่อนี่มีข้อไหนที่น่ากังวลไหมครับว่า เอ็ม โอ ยู ข้อนี้เปลี่ยนแปลงแล้วน่าเป็นห่วง
มันเป็นกติกาและกลไกปกติมากๆนะคะที่ มีข่าวออกมาว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะเปลี่ยน เอ็ม โอ ยู แล้วก็อาจจะมีรัฐบาล เก้าถึงสิบ พรรคเป็นพรรคร่วมแทนที่จะเป็น แปดพรรคอย่างทุกวันนี้
อืม
ต้องเข้าใจก่อนอันดับแรก ตามกติกาประชาธิปไตยพรรคที่ได้เสียงอันดับหนึ่ง มีภารกิจในการจัดตั้งรัฐบาลรวบรวมเสียงให้ได้เป็นเสียงข้างมากในสภาในกรณีที่คุณไม่ได้เสียงเกินกึ่งหนึ่งของสภาคุณก็ไปรวบรวมเสียงในกรณีนี้เนี่ยพรรคก้าวไกลในฐานะพรรคอันดับหนึ่งได้ไปรวบรวมได้แปดพรรคได้เสียงถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะฉะนั้น ถือว่าจะตั้งมีอำนาจในการจัดตั้งรัฐบาลแล้วตามกลไกปกติเผอิญประเทศนี้ไม่ปกติ ให้สวมีอำนาจในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีด้วยทำให้การจัดตั้งรัฐบาลมันไม่สำเร็จสักที เมื่อการจัดตั้งรัฐบาลไม่สามารถสำเร็จได้โดยพรรคที่ได้เสียงอันดับหนึ่งและรวบรวม เสียงข้างมากในสภาได้แล้วเนี่ย กลไกปกติ ก็เป็นไปนั่นก็คือให้พรรคอันดับสองมีโอกาสในการเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล เมื่อพรรคอันดับสองได้แก่พรรคเพื่อไทย ได้มีอำนาจในการ จัดตั้งรัฐบาลแล้วย่อมเป็นสิทธิ์ของเขาที่จะกำหนดกติกาหรือพรรคที่จะมาเข้าร่วมรัฐบาล
อืม
นึกภาพออกไหมคะ แปดพรรคเนี่ยเป็นการจัดตั้งรัฐบาล
ครับ
โดยมีแกนนำคือพรรคก้าวไกล แต่เมื่อถึงคราวของพรรคเพื่อไทยอันนี้เป็นเรื่องปกติที่พรรคเพื่อไทยจะสามารถบอกได้ว่าตัวเองจะจัดตั้งรัฐบาลแบบไหนเพื่อนำไปสู่ความสำเร็จในเมื่อก้าวไกลพยายามแล้วเนี่ยครั้งที่หนึ่งไม่สำเร็จครั้งที่สองจะได้โหวตหรือไม่ยังไม่รู้และจะสำเร็จหรือไม่ยังไม่รู้
อืม
ถ้าครั้งที่สองล้มเหลว เป็นไปตามโรดแมพที่ทางพรรคก้าวไกลประกาศไว้ต้องมอบภารกิจนี้ต่อให้กับพรรคอันดับสองก็คือพรรคเพื่อไทย ก็แล้วแต่แล้วค่ะตอนนี้อยู่ในมือของพรรคเพื่อไทยแล้วว่าจะกำหนดกติกาและพรรคที่เข้ามาร่วมจัดตั้งรัฐบาลแบบไหนอย่างไรภายใต้ เอ็ม โอ ยู อะไร เพราะฉะนั้นถามว่าเรื่องนี้แปลกไหมเพื่อไทยทำอะไรที่ผิดปกติผิดมารยาทไหม
ครับ
ไม่เมื่อเขามีบทบาทในการจัดตั้งรัฐบาลซึ่งยังไม่ใช่ตอนนี้นะคะแต่ว่า
ครับ
ถ้าก้าวไกลไม่สามารถแล้วจริงๆมอบภารกิจมอบภารกิจนี้ต่อให้กับเพื่อไทย เพื่อไทยคือผู้กำหนด นะคะทีนี้เนี่ย
อืม
มันก็อยู่ที่ว่าก้าวไกลจะตัดสินใจอย่างไร หรือเพื่อไทยจะตัดสินใจอย่างไรในการร่วมจัดตั้งรัฐบาลกันต่อไปซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่เรายังไม่รู้ได้เพราะว่าเราเองก็ยังไม่รู้ว่า เอ็ม โอ ยู ที่เพื่อไทยจะเป็นผู้ที่ทำขึ้นแล้วก็พรรคที่เพื่อไทยจะเป็นผู้ดึงมาจัดตั้งรัฐบาลจะเป็นพรรคไหน กติกาอย่างไรจุดยืนอย่างไร โอเค
พรรคก้าวไกลจะต้องเดินเกมการเมืองต่อไปอย่างไรครับ จะรักษาความเห็นตรง ซึ่งก็เป็นเรื่องดีนะครับ แต่ว่าดูเหมือนการเมืองไทยจะ ไม่ค่อยชอบกับเรื่องนี้เลยครับ
การเป็นคน ที่เดินตรงในประเทศที่คดนะคะมันก็ยาก และบางคนก็บอกว่าเหมือนเป็นคนบ้าด้วยเพราะว่าคุณก็รู้อยู่ว่าทางมันคดจะเดินให้ตรงทำไมก็ตก
เออ
ถ้าเดินคดกันไปแบบนี้เรื่อยๆประเทศนี้มันก็ไม่มีวันตรงขึ้นมาได้หรอก
ครับ
คุณจะเดินคดเพื่อจะบอกว่าจะนำพาประเทศกลับมาให้มันตรงเนี่ย มันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมคะเอ่อ
อืม
บางคนบอกว่าอะไรนะไอน์สไตน์พูดไว้นะคะว่าการที่พยายามซ้ำๆโดยที่ไม่เปลี่ยนวิธีการแล้วคาดหวังผลที่แตกต่าง เป็นการกระทำของคนโง่นะคะหรือคนบ้าอะไรประมาณนี้นะคะ
อืม
ชอบชอบมองอย่างนี้ชอบมองว่าการพยายามจะบอกว่าจะทำให้ประเทศนี้ ตรงขึ้นมาโดยเดินคดๆเนี่ย มันประชาธิปไตยจากการรัฐประหารนะคะ มันไม่เกิดหรอกค่ะมันเป็นไปไม่ได้
ครับ อืม
จะทำให้ประเทศนี้ตรงก็ต้องทำโดยวิธีทางที่ตรงไม่ใช่วิธีการคดๆนะคะแล้วคนที่ มุ่งหน้าจะทำในสิ่งที่ตรง ในประเทศที่คดแม้ว่าผลมันจะเป็นอย่างไร คนอาจจะบอกว่าบ้าไม่ฉลาดไม่เก๋าเกมในอีฟไร้เดียงสาทางการเมืองหรืออะไรก็ตาม
อืม ครับ
ชอบคิดว่ามันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะมันก็ขอให้มีสักพักหนึ่งแล้วกันที่จะเดินหน้า ทำตามหลักการแล้วก็รับใช้ประชาชนจริงๆให้มันเป็นแบบนี้ค่ะ ถ้าเราทำในเรื่องที่ตรงไปตรงมาตามหลักการจนถึงที่สุดผลจะออกมาเป็นอย่างไรอย่าลืมนะคะว่าชัยชนะของพรรคก้าวไกลในการเลือกตั้ง
อืม
ได้มาก็เพราะเขาบอกว่าเขาตรงไปตรงมา
ครับ
ทำการเมืองอย่างตรงไปตรงมาแม้แต่พรรคที่ไม่ได้นิยมชมชอบในก้าวไกลเขาก็ยอมรับว่าก้าวไกลไม่ได้ซื้อเสียงเลยสักบาทในการได้ชัยชนะในการเลือกตั้งมาจนเป็นพรรคอันดับหนึ่งสวเองก็ยังยอมรับในเรื่องนี้นะคะแล้วอย่างน้อยการเริ่มต้นที่ตรงทำงานที่ตรงเนี่ยทำให้พรรคถึงแม้จะถูกยุบไปแล้วครั้งหนึ่งก็ยังสามารถฟื้นกลับมาแล้วกลายเป็นของประเทศภายใต้การเลือกตั้งแค่ครั้งที่สองการอยู่ในสมรภูมิทางการเมืองรวมกันสองพรรคเพียงห้าปี
อืม ครับ
คำถามก็คือเราได้พิสูจน์แล้วว่าการเดินตรงในประเทศคดเนี่ย สุดท้ายมันมันเกิดผลใช่ไหมคะมันนำมาซึ่งชัยชนะเพียงแต่ในประเทศที่คดนี้เนี่ย
อืม
แม้ว่าคุณจะได้ชัยชนะในการเลือกตั้งแล้วมันก็ยังไม่ยินยอมให้คุณเข้าสู่การบริหารประเทศ คุณชนะมาแล้วครึ่งหนึ่งซึ่งในประเทศอื่นเนี่ยถ้าคุณชนะเท่านี้คุณก็ชนะไปแล้วป่านนี้คุณพิธานี่มานั่งเครียดกับปัญหาภัยแล้งหรือว่าเรื่องเศรษฐกิจแล้วใช่ไหมนะนายกแล้ว
ครับ
แต่ในประเทศอันคดนี้เนี่ย ก็ยังเลือกนายกกันไม่จบ เพราะฉะนั้นชอบคิดว่าถามว่าก้าวไกลทำยังไงต่อไป มันได้พิสูจน์มาแล้วตลอดห้าปีและสองการเลือกตั้งที่พรรคเติบโตเร็วภายในเวลาห้าปีกลายเป็นพรรคอันดับหนึ่งของประเทศก็เพราะว่าเราเดินหน้าที่จะทำอะไรตรงๆในประเทศคดนี้แหละค่ะ
อืม
ก็เดินต่อไป ชัยชนะอีกครึ่งหนึ่งก็คือเดินต่อไปให้มันสุด อย่ามาเปลี่ยนแล้วเดินคดตอนนี้นะคะพูดในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าคุณจะยึดมั่นในหลักการยอมหักไม่ยอม
อืม
ถ้าก้าวไกลเขาจะทำอะไรเพื่อที่จะ ยังตรงไปตรงมาและยึดในหลักการและได้เป็นรัฐบาลช่อคิดว่าเขาก็เขาก็คงทำทั้งหมดนะคะ เพียงแต่ว่า มันจะต้องทำถึงขนาดไหน คุณชัยธวัฒน์เลขาธิการพรรคก็เคยพูดแล้วว่าถ้ามันต้องทำถึงขนาดว่าทำอะไรก็ได้ยอมทิ้งหลักการทั้งหมดเพื่อให้ได้เป็นรัฐบาล
อืม
จะเป็นรัฐบาลไปทำไม เพราะว่าพรรคก้าวไกลอยากเป็นรัฐบาลไหมอยากสิ เพราะว่าอยากจะเข้าไปเปลี่ยนแปลงถ้าเป็นรัฐบาลมันก็จะเปลี่ยนแปลงได้เยอะกว่าเป็นฝ่ายค้านอยู่แล้วแต่ถ้าทิ้งทุกอย่าง
ครับ
แค่เพราะว่าคุณจะต้องได้เป็นรัฐบาล
อืม
สุดท้ายคุณก็เข้าไปนั่งในในคอรอมอแล้วก็มองหน้ากันไปมาว่าแล้วคุณเข้ามาแล้วทำอะไรได้สร้างการเปลี่ยนแปลงอะไรได้ถ้าเป็นแบบนั้นมันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรคุณเพียงแค่เข้าไปแสวงหาอำนาจแต่ไม่ได้แสวงหาการเปลี่ยนแปลงให้กับประชาชน เมื่อไหร่ก็ตามที่ก้าวไกลเป็นแบบนั้นพรรคก้าวไกลก็จะไม่มีความหมาย
สำนักข่าว Today เพิ่มช่องทางรับชมรายการ Original Content คุณผู้ชมสามารถกดติดตามช่องใหม่ได้ที่ YouTube Today for Tomorrow ช่องรวมรายการ Original Content ที่จัดทำโดยสำนักข่าว Today
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.